สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาคุณผู้ชมมาชมบ้านในโซนคลองหลวงกันบ้างนะคะ กับโครงการพฤกษา 96/1 ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลอง2อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่นะคะ เพราะว่าภายในโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร ร้านทำผมนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบ Key Card มีพื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนสาธารณะให้ลูกบ้านได้ใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายและก็พักผ่อนค่ะ รอบๆ โครงการนะคะ ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยค่ะ ทางห้างสรรพสินค้า อย่างเช่นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะเทสโก้โลตัสค่ะ แล้วก็แมคโคร อยู่ใกล้กับสถานศึกษาค่ะ ทั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งนะคะ อย่างเช่นตลาดไท ตลาดไอยาลานะคะ อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลค่ะ อย่างเช่นโรงพยาบาลภัทรธนบุรีอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมตัวบ้านกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหลังที่มิวพามาชมแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ 28/229 เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และก็ 1 ที่จอดรถค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ มีการต่อเติมส่วนของหลังคาค่ะทำให้สามารถจอดรถในร่มได้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นสวนนะคะ ซึ่งท่านก็สามารถปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ดอกไม้ แล้วก็วางโต๊ะนั่งเล่นบริเวณด้านหน้าบ้านได้ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่สำหรับตากผ้า เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมในตัวบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาจากหน้าบ้านค่ะ เราก็จะพบกับห้องโถงกว้างๆเลยนะคะ ซึ่งพื้นที่ส่วนของหน้าบ้านตรงนี้ท่านสามารถใช้เป็นห้องรับแขกได้ค่ะ สามารถวางชั้นวางทีวีไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ ตู้โชว์ตู้เก็บของต่างๆ ส่วนอีกด้านค่ะ ก็สามารถวางโซฟา โซฟาเบดหรือว่าจะเป็นชุดรับแขกก็ได้ค่ะเดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะ ท่านสามารถใช้ตู้โชว์หรือว่าตู้เก็บของค่ะ กั้นพื้นที่หน้าบ้านกับหลังบ้านให้เป็นสัดส่วนได้ค่ะ เข้ามาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านตรงนี้นะคะ สามารถใช้เป็นพื้นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหารได้ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ได้มีการต่อเติมเต็มพื้นที่เลยค่ะ ทั้งการปูกระเบื้องแล้วก็มุงหลังคาทำเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องซักล้างนะคะ ในส่วนของห้องครัวมีการ built-in ส่วน top แล้วก็มีทั้งซิงค์ล้างจาน มีพื้นที่ค่ะให้วางอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ใช้ในการเตรียมอาหารต่างๆค่ะ อีกด้านหนึ่งของห้องครัวค่ะ ได้มีการแบ่งพื้นที่ด้วยประตูบานสไลด์นะคะ เพื่อที่ด้านในจะสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้นั่นเองค่ะ ที่ชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้น 2 จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ และก็ยังมีมุมที่เหลือนะคะ ที่สามารถวางตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะทำเป็น Walk-in Closet ก็ยังได้ค่ะ ที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ จะมีหน้าต่างบานสไลด์อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านถึง 2 บานใหญ่ๆด้วยกันค่ะ สามารถเปิดรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ และก็เปิดเพื่อระบายอากาศได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ทั้ง 2 ห้องมีขนาดไล่เลี่ยกันนะคะ สามารถวางเตียงขนาด 3 ฟุตครึ่งได้ วางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ หรือว่าจะทำห้องนึงให้เป็นห้องทำงาน ห้องพระ อีกห้องนึงนะคะทำเป็นห้องสำหรับดูหนังฟังเพลงก็ได้ค่ะ ที่ชั้น 2 มี 1 ห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน ทั้งอ่างล้างหน้าชักโครกและก็ฝักบัวค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษา 96/1 รังสิตคลองหลวง เริ่มต้นที่หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขับไปทางถนนรังสิตนครนายก 2.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยรังสิตนครนายก 31 ขับต่อไปอีก 7.3 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งนะคะที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกันได้ค่ะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายพร้อมให้บริการ ที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะและนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม และก็อาคารพาณิชย์ค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ